大家好，我叫 Nophakorn Sarapong，今天将为大家展示中文翻译课的童话故事作业，请欣赏。
ฮ่องเต้ยกทัพมาถึงเชิงเขาอย่างยิ่งใหญ่ ระหว่างทางทรงพบกับชายชราท่านหนึ่ง ฮ่องเต้ส่งคนไปเรียกชายชรา เฮ้ยแกจะไปไหน ข้าจะไปพบภูเขาใหญ่ชายชราตอบ เจ้ารู้ไหมว่าฟ้าสูงเท่าไหร่ ทหารถามชายชรา รู้ ชายชราตอบ ฟ้านั้นสูงไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ ฮ่องเต้ตวาดเสียงดังสั่งให้คนแก้คำพูดของนักปราชญ์ เจ้าควรตอบว่าพระชนของฮ่องเต้สูงส่งเพียงใดฟ้าก็สูงเพียงนั้น ชายชราส่ายหน้าซ้ำๆ คำพูดที่หลอกลวง ฟ้านั้นสูงไม่มีที่สิ้นสุดแต่พระชนของฮ่องเต้นั้นมีจำกัด เขาพลันนึกได้ว่ากำลังพูดกับฮ่องเต้โดยอ้อมรู้สึกว่าท่าทีไม่สุภาพพอจึงเสริมว่า ขออภัยที่คำพูดของข้าทำให้ท่านไม่พอใจ แต่ขอให้ท่านทูลฮ่องเต้ด้วยว่าข้าพูดความจริง เมื่อฮ่องเต้ได้ฟังรายงานก็โกรธจนระงับไม่อยู่ จึงสั่งให้มัดนักปราชญ์ไว้และให้โอกาสครั้งสุดท้าย ให้เขาแก้คำพูดตามพระประสงค์ของฮ่องเต้มิฉะนั้นจะตัดหัวของชายชราทิ้งซะ นักปราชญ์ยังคงไม่ยอมอ่อนข้อศีรษะที่ติดอยู่บนบ่าจึงถูกตัดในทันที เห็นเหตุการณ์เช่นนั้นเหล่าขุนนางต่างลงจากม้าพากันทูลสนับสนุนความเห็นของฮ่องเต้ ฮ่องเต้จึงเปลี่ยนจากความโกรธเป็นความยินดีนำขุนนางทั้งฝ่ายบุญและฝ่ายบู๊พร้อมทั้งกองทัพใหญ่ยกทัพมาสู่ภูเขาใหญ่อย่างยิ่งใหญ่ เมื่อมาถึงหน้าภูเขาฮ่องเต้ส่งคนตะโกนเรียกภูเขาเอ๋ย ไอ้เจ้าภูเขา ได้ยินภูเขาตอบว่าไม่ต้องตะโกนข้าได้ยินแล้ว ทูตของฮ่องเต้ตะโกนอีกฮ่องเต้เสด็จมาแล้ว รีบมาเข้าเฝ้า ภูเขาพูดว่าข้าไม่ไป ทูตของฮ่องเต้ตะโกนอีกว่าพระชนของฝ่าบาทนั้นสูงส่งเพียงใดฟ้าก็สูงเพียงนั้นเฮ้ยภูเขาใหญ่ เจ้าได้ยินหรือไม่ ภูเขาตอบว่าได้ยินแล้ว เขาพูดจาไร้สาระ ฮ่องเต้ได้ยินภูเขาด่าว่าพระองค์ไร้สาระก็กริ้วดั่งฟ้าผ่าจึงมีรับสั่งให้ระดมพลโจมตีภูเขา ฮ่องเต้ทรงส่งแม่ทัพสองนายและทหารมาสี่หมื่นนายแต่ถูกก้อนหินและพายุภูเขาพัดกระจายราวกับดอกไม้ร่วงโรย ด้วยความโกรธฮ่องเต้จึงนำทัพเองพร้อมแม่ทัพชั้นดีร้อยคนและทหารหนึ่งแสนนายบุกขึ้นภูเขาด้วยความเดือดดาลเพื่อจะปราบภูเขาให้ได้ พอขึ้นไปถึงกลางเขาเสียงดังสนั่นก็ดังขึ้น ภูเขาถล่มแผ่นดินแยก กลืนฮ่องเต้และไพร่พลทั้งหมดเข้าไปในท้องภูเขา แต่วันเวลาผ่านไปไม่มีใครมาตอบคำถามของมันภูเขารู้สึกเศร้าใจมาก วันหนึ่งนกน้อยตัวหนึ่งบินมาที่ยอดเขาบอกภูเขาว่าเคยมีชายชราผู้มีปัญญาคนหนึ่งได้ตอบคำถามของมันแล้วภูเขาจึงได้รู้เรื่องราวทั้งหมด ภูเขาร้องไห้ด้วยความเศร้าใจมันต้องการรักษาสัญญามอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดบนภูเขาให้แก่ลูกหลานของชายชราผู้กล้าหาญนั้นแต่ลูกหลานของเขาอยู่ที่ไหนนกน้อยบอกว่าตอนที่ชายชรายังมีชีวิตอยู่เคยพูดไว้ว่าเขาไม่มีลูกหลานถ้าจะว่ามีก็คือประชาชนผู้ทุกข์ยากทั้งแผ่นดินนี่แหละ ดังนั้นภูเขาจึงฉีกอกของมันมอบน้ำให้แก่ทุ่งนามอบต้นไม้ ให้แก่ช่างไม้และคนตัดฟืนมอบสมุนไพรให้แก่คนป่วยในกระท่อมหญ้าคามอบแร่ธาตุให้แก่คนงานเหมือง
感觉如何？谢谢您的观看。